สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำ ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพู แชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
เค เอฟ ซี เซเว่น Shoot ซีซั่นห้า
คนเป็นข่าววันนี้ครับในช่วงที่สองเรายังอยู่กับน้องปุ้ยนะครับยานิสาต่อรัตนวัฒนาครับเป็นนักกีฬาคาราเต้โดทีมชาติไทยนะครับต้องบอกว่าสองบุคลิกคือเห็นสวยหวานนี้แต่ว่าเวลาอยู่ในเวทีต่อสู้นี่น่ากลัวมากผมยังไม่กล้าเลยครับอืมอ่ะเมื่อสักครู่เราคุยเรื่องอาหารเป็นพิษเรื่องไม่ได้แข่งอะไรเงี้ยแล้วก็แต่จุดสูงสุดเป้าหมายสูงสุดในการเป็นนักกีฬาคาราเต้โดของน้องปุ้ยอยู่ที่ไหน
เอเชียนเกมอะ
อือฮึ
แต่ชิงแชมป์โลกก็มีเพราะว่าถึงยังไม่เข้าโอลิมปิกก็ยังมีชิงแชมป์โลกอยู่เนี่ย
ครับ อ่าแล้วในโอลิมปิก
ยังไม่เข้าเลยค่ะ
ยังไม่เข้าเลย
จะเข้าปีสองพันยี่สิบ
อ่าที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นใช่
อืมก็เขาเป็นเจ้าของกีฬาเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็ดันเต็มที่เหมือนกันในเอเชียนเกมไปเล่นมากี่ครั้ง
<laughs> สองครั้งค่ะ
ที่
ที่โดฮาแล้วก็ที่จีน
โดฮากับที่กวางโจว
ใช่ค่ะ
ผลงานเป็นยังไงบ้าง
ที่โดฮาชิงเหรียญทองแดงแต่ไม่ได้เพราะว่าก่อนแข่ง นิ้วหักก่อนแข่ง
เอา
<laughs> ซ้อมอยู่ซ้อมกำลังจะเข้าสนามแข่งแล้วแล้วก็ก็ซ้อมกับเพื่อนแบบเข้าคู่อะไรเงี้ยแล้วนิ้วมันมุดเบาะอะ
ครับ ไอ้ยา
แล้วนิ้วก็หัก
หักอดเลย
แข่งค่ะ
แต่แข่งแต่ว่าวันก็ไม่ไหวใช่ไหม
แข่งสเต็ปแล้วก็ มันไหวอะพี่รอบสอง รอบแรกรอบสองรอบสามมันไม่มันไอ้นี่แล้วอะ
ครับ
มัน มันถีบตัวไม่ไปแล้วอะเพราะว่าแรกๆมันยังแบบแค่ปวดปวดชาๆอยู่แต่พอไปถึงรอบสามมันมันถีบเริ่มไม่ไปแล้ว
อ๋อ อืมนี่คือนิ้วเท้านะ
แล้วเราก็ต้องชิงทองเนี่ยคือพอหมอมาเช็คดูเขาก็แบบเขาเหมือนกับเขาเช็คเช็คเช็คเสร็จเขาก็มองหน้ากับโค้ชเหมือนไม่อยากจะพูดอะไรเงี้ยปุ้ยบอกพูดเลยค่ะหมอพูดเลย
โอ้ย
หัก
อืมหักอืมทีแรกยังนึกว่าแค่ส้น
ไปก็ก็ไม่ได้อะไรแต่ปุ้ยก็รู้ว่ามันน่าจะหักอะเพราะว่าซ้นกับหักมันมันเจ็บไม่เหมือนกันนะ
อือหืออือหือ ผมฟังกันเนี่ยผมเข่าอ่อนเลยนะแต่ว่าน้องปุ้ยยังยังสู้ต่อนะแสดงว่าเป็นผู้หญิงใจเพชรมากแล้วที่กวางโจว
ที่กวางโจวได้ทองแดง
ได้ทองแดงโอ้เป็นเหรียญสูงสุดของคาราเต้โดในบ้านเราไหม
ไม่ค่ะเคยมีรุ่นพี่ทำได้เหรียญเงินเอเชียนเกมที่ไทยอะ
ทองแดงตัวนี้ ได้เหรียญเงินด้วย อ๋อโอ้นานแล้วนะ
แล้วก็เพื่อน นานมาก
นานมากอ่าเอเชียนเกมที่ไทยก็ช้างชัยโยเนี่ยแหละใช่ไหม
ตั้งแต่ปุ้ยยังเด็กๆเลยอะ
ปีนั้นจำได้
<laughs> เด็กน้อยเลย
<laughs> เป็นเด็กน้อยยังไม่ตั้งเลยแล้วเอ่อ คาราเต้โดเนี่ยต้องบอกจริงๆว่าในบ้านเรายังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก
อืมแต่คือเมื่อก่อนแทบไม่ค่อยมีคนรู้จักเลยเขาจะคิดว่าแบบคาราเต้เป็นสับอิดกันอยู่แต่ว่า
กับเออใช่ไหม
แต่ว่าตั้งแต่ที่ปุ้ยเริ่มที่ที่แข่งมาแล้วที่คุณพ่อเสียเริ่มรู้จักกันเยอะขึ้นแล้วพอคุณจุตินันท์พิรมภักดีมาเป็นนายก
อืม อืม ครับ อือฮึ
ก็มีการส่งแข่งมากขึ้นมีการโปรโมทมากขึ้น
ครับ
ก็ทำให้นักกีฬาหลายๆคนหันมาสนใจกีฬาประเภทนี้แล้วก็เข้ามาเล่น
อือฮึ
แล้วนักกีฬาหลายๆคนที่เล่นอยู่ก็มีความตั้งใจมากขึ้นเพราะว่าเขามีเป้าหมายเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้ไปแข่งชิงแชมป์เอเชียเดี๋ยวเขาจะได้ไปแข่งชิงแชมป์โลกอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
นายกของเราก็คอยสนับสนุนตลอดเรื่องการแข่งขันกีฬาต่างประเทศ
อือฮึ คุณจุตินันท์ที่ชอบกีฬาต่อสู้ด้วยเคย
ใช่คุณจุตินันท์พิรมภักดีก็เป็นนักกีฬาคาราเต้เหมือนกันใช่ค่ะ
เป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยนะอืมเห็นเห็นแล้วคือต้องบอกว่าคุณจุตินันท์นี่ท่านผู้ชมครับถ้าเห็นตัวจริงจะบอกว่าเท่มาก
อืม
smart
โอ้โห
ยังหล่ออยู่เลยนะ
คืออะอายุพอๆกับพ่อปุ้ยอะปุ้ยยังนึกว่าแบบประมาณสามสิบกว่าเลย
อืม จริงห้าสิบกว่าแล้วนะโอ้โหยังดูหนุ่มมากแล้วโหแต่งตัววัยรุ่นนะผมยังอายเลยครับไปเจอคุณจุตินันท์นี่ไม่กล้าเข้าไปอยู่ใกล้
ใช่ แสดงหนังด้วยอะดาราหลบชิดซ้ายไปเลยอะ
ๆใช่ไม่กล้าก็ไปยุ่งเลยทัวร์นาเมนต์ไหนที่ปุ้ยประทับใจมากที่สุด
มันมันมันบอกไม่ได้ค่ะว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ไหนแต่ว่ามันแล้วแต่ว่าโอเคทัวร์นาเมนต์นี้ เราแข่งรุ่นนี้พอใจกับรุ่นนี้ไม่พอใจกับรุ่นนี้อย่างตอนที่ไปแข่งฟิลิปปินส์ที่ซีเกมค่ะ
อืม ครับ
ปุ้ยก็ปุ้ยก็ชอบเหรียญเงินในการต่อสู้ที่ปุ้ยได้เหรียญเงินมากกว่าเพราะว่าในรุ่น under ห้าสิบสามปุ้ยชิงกับเจ้าภาพ
อืม
แล้วแต่ว่าในรุ่น open ปุ้ยได้เหรียญทองแต่ว่าปุ้ยปุ้ยชอบที่ปุ้ยเล่นในรุ่นห้าสิบสามมากกว่า
ครับ อืม
เพราะว่าปุ้ยรู้สึกว่าปุ้ยแข่งในบ้านเขาแล้วคะแนนเราก็ทำได้แต่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำต่อก็
อืม
เขาก็ต้องเห็นเขาก็ต้องรู้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ไม่เป็นไรคือมันได้พิสูจน์ได้ท้าทายมากกว่าเพราะคุณพ่อสอนว่าไม่เป็นไรแข่งในบ้านเขาก็ก็ทำให้เขาเห็น
อืมไม่เป็นไร อืม ครับ
ถึงเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรแค่ให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมก็นี่นะมันก็บางทีมันก็เซ็งเหมือนกันนะ
ก็
นะกีฬาสายตาเออ
เราทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่ากรรมการเราควบคุมเขาไม่ได้แต่ว่าเราต้องควบคุมตัวเองให้ได้เขาไม่ให้ไม่เป็นไรเพราะว่ากีฬาประเภทนี้ถ้าเกิดเราเราแพ้เราแพ้กรรมการเราก็เหมือนกับแพ้ตัวเองด้วย
ครับ อืม
เราเราเหมือนกับเขาไม่ให้แล้วเราก็ยอมแล้วก็ให้คู่ต่อสู้ทำมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
เราต้องทำให้ชัดเจนมากอีกทำอีกทำอีกทำอีก
อืมครับแล้ว มีช่วงไหนของชีวิตไหมที่รู้สึกแบบท้อแท้เบื่อกับเบื่อกับคาราเต้โดแล้วก็อยากเลิกไม่อยากเล่นแล้ว
อุ้ยพี่หลายครั้งเลยค่ะ
จริงเหรอเพราะอะไรส่วนใหญ่เป็นเพราะอะไร
เหนื่อย ขี้เกียจเจ็บอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นทุกคนนะพี่เพราะว่า
อ่าฮะ
นักกีฬาทุกคนอะปุ้ยบอกได้เลยว่าหาเรื่องอู้ได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยแต่ก็
ครับ อือฮึ
แต่ว่าเราจะอู้ยังไงอู้เพราะอะไรอู้เพราะแบบโอ๊ยขี้เกียจโอ๊ยเจ็บโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยปุ้ยก็เป็นคนหนึ่งที่อู้เยอะเหมือนกันเพราะว่าแบบโอ๊ยเหนื่อยว่ะ
ครับ อืม
เยอะเยอะเฮ้ยเยอะเยอะไปวะเนี่ย
<laughs> เออ
บางทีโค้ชโค้ชหันไปทางอื่นอะไรเงี้ยเราก็เออ <laughs> อ่ะนิดนึงแต่แต่ว่าไม่ไม่ใช่ทั้งหมดอะไรเงี้ย
เออ ครับ
อู้แค่พอแบบ เออได้อู้แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าอู้อู้จนแบบไม่ทำอะไรเลย
นิดนึง อ่าฮะ
อู้แค่แบบกระชุ่มกระชวยอะไรเงี้ยแต่เราแต่เราก็มีมีเขาเรียกว่าอะไรมีความสะใจมีความ
ยังมียังมี limit อยู่
สนุกที่ได้ซ้อมกับเพื่อนที่ได้ต่อยที่ได้เตะอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบไม่ไม่ได้อยากจะอู้แต่ที่อู้ก็คือแบบ
ครับ
อืม
อือฮึ
นิดนึงเหนื่อยอะไรเงี้ย
อ่าฮะอืม ถ้าคือปุ้ยบอกว่าก็ยังมีความสุขกับการเล่นคาราเต้โดแล้วถ้าวันหนึ่งถ้าต้องเลิกแล้วจะทำอะไรต่อ
ก็ยังไม่รู้เลย
<laughs> ชีวิตก็ผูกพันกับคาราเต้โดนะต้องบอกว่า
ใช่
ทั้งชีวิตแล้วอะ
ก็คือตอนนี้ก็เป็นทั้งโค้ชด้วยเป็นนักกีฬาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังยังอยากที่จะสร้างรุ่นน้องที่จะสร้างเด็กที่เราเห็นเขามาแล้วเราก็คอยแนะนำเขาแล้วเขาก็เหมือนกับมั่นใจในตัวเราที่เราอยากจะให้เราสอนเขา
อืม ครับ ครับ ครับ
เรายังทำได้อยู่เราก็รีบทำเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าปีหน้าหรือปีไหนเราจะต้องแบบ ตามแฟนเขาไปเรียนที่อังกฤษหรือว่าไปทำอะไรที่ประเทศกรีซอะไรอีกหรือเปล่า
อื ม ครับ อ่าฮะ
เราก็ถ้าเรายังอยู่เราก็ทำก่อนเพราะว่าเราไม่รู้อนาคตอีกปีสองปีเราจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
อืม ครับ พูดกี้น้องปุ้ยพูดมาเรื่องแฟน ว่าจะถามพอดีแฟนน้องปุ้ยเนี่ยเป็นนักยูโดทีมชาติไทยด้วยชื่ออะไรนะเรียกชื่อเรียกยากพี่จำไม่ค่อยได้
ใช่ค่ะ อะคิลิสแลลี่
อาคิเลสอ่าแล้วคนนี้หล่อด้วยนะครับท่านผู้ชมนั่งอยู่แถวนี้แหละตัวเบ้อเริ่มเลยผมเลยต้องสงบเสงี่ยมนิดนึงเดี๋ยวเขาจับทุ่มมาเลยกระดูกหักนะสู้ไม่ได้ คบกันมากี่ปีแล้ว
ประมาณหกปี
อืมวางแผนจะแต่งงานกันหรือยัง
ยังค่ะ เพราะว่าเพราะว่าสำหรับคนกรีกผู้หญิงต้องให้สินสอดเนี่ย
<laughs>
<laughs> พูดกันเลยว่าเอ๊ะยังไง
เออใช่ไหมเออบ้านเราต้องต้องให้สินสอดเรานะแต่ถ้าไปบ้านเขานี่เราต้องให้สินสอดเขาเอาละเอาละงงแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่เขาก็บอกว่าก็แต่งที่นี่ด้วยแล้วก็ไปแต่งที่นู่นด้วยปุ้ยบอกแต่งที่นู่นแต่ปุ้ยไม่ให้สินสอดนะ
เอาละเออ <laughs> เราไปคุยกันเองเราต้องให้ฝ่ายชายไปคุยกับทางบ้านนะว่าจะยังไงอืมแต่ตอนนี้แฟนก็ไม่ได้เล่นทีมชาติอะ
ไม่ได้เล่นแล้วค่ะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ตอนนี้
อืม อ๋อสำนักกิจหล่อด้วยนะผู้ชมคมเข้มเลยแหละ
ในรถกลับบ้านมามีรถไม่ได้ล้างอะมี
นะ
I love you
อ๋อเหรอโอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยเขียนตลอดเลยเด็กตุ๊ดเต๊ดเขียนมาเลย
น่ารักมาก <laughs> ก็
I love ครูแอชอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอโอ้โหจริงเลยอ่าตายแล้วโดนแน่เลยเนี่ยแล้วหุ่นอย่างนี้นี่ชอบเลยเก้งกวางนี่ชอบเลยนะเออนะครับอ่าน้องปุ้ยแล้วเอ่อ ในซีเกมที่พม่าปลายปีเนี่ยน้องปุ้ยยังเล่นอยู่ไหม
เล่นค่ะในการต่อสู้ประเภททีม
ครับ
เพราะว่า เฮดโค้ชแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็เห็นว่าถ้าเกิดเราช่วยลงไปช่วยเด็กทีมมันจะแข็งแรงมากกว่าเพราะว่าแข่งสามคนต้องต้องชนะสองคนทีมถึงจะชนะ
ครับ อืม อ่าฮะ
ก็เห็นตรงนี้เราก็ยินดีค่ะเพราะสู้มาตั้งแต่เด็กมันจะสู้เมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแล้วในอาเซียนเนี่ยในซีเกม ชาติไหนน่ากลัวสุด
พูดจริงๆอะ ชาติไทยน่ากลัวสุดอะ
จริงเหรอ
ตัวเราเองไงคะ จริงๆเพราะว่าประเทศอื่นจริงๆพูดว่าเราสู้ได้หมดทั้งทักษะทั้งความเร็วทั้งทุกอย่างเลยเราสู้ได้หมดแต่อยู่ที่แบบตัวเราจะคิดยังไงในตอนแข่งเราจะเอาชนะตัวเองได้หรือเปล่าถ้าเกิดเราเอาชนะตัวเองได้พูดว่าคู่ต่อสู้คนอื่นไม่สำคัญ
<laughs> อืม ครับ อืมแหมเป็นคำคมครับคุณผู้ชมอยู่ที่ตัวเองเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องคุมสติให้ได้คุมให้ได้
ใช่ค่ะ
เคยเคยไปแข่งแล้วแบบโดน เจ้าภาพหรือเจ้าบ้านแกล้งมากๆอย่างนี้มีไหม
ที่ฟิลิปปินส์นะคะ
อืมเขาแกล้งยังไง
แล้วก็ ก็ไม่ให้แต้มอ่ะ
อืม
ตบเท้าตบเขาเต็มหน้าเลยก็ไม่ให้แต่เราก็คิดว่าไม่เป็นไร
อืม อืม
ถ้าเกิดเราไปประสาทเสียตรงนั้นเราควบคุมเขาไม่ได้อยู่แล้วเราต้องควบคุมตัวเราเองทำคะแนนต่อทำทักษะต่อ
ครับ
หลายๆอย่างคือมัน มันเป็นทุกที่อะค่ะเจ้าภาพแต่ประเทศไทยไม่เป็นค่ะตอนจัดประเทศไทยก็เขาก็เอาเหรียญเราไปกันเต็มมา
อืม
เราก็ได้มาแค่สองเหรียญไม่เห็นจะโกงเขาบ้างเลย
เออนะ
ปุ้ยคิดว่ามันดีที่สุดเพราะว่าเป็นการฝึกนักกีฬาไทยเราให้เขาเรียกว่าให้มีความแข็งแรงด้วยตัวเองแข็งแกร่งด้วยตัวเอง
ครับ อืม
ได้มาก็ได้เพราะตัวเองไม่ต้องไปไม่ต้องไปพึ่งกรรมการ
อืม อืมเพราะว่าเป็นกีฬาที่ตัดสินด้วยสายตาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
บางครั้งก็จะมีเรื่องเงี้ยคือเราจะได้ยินกันบ่อยๆครับทั้งเทควันโด ฟันดาบยังมีเลยขนาดมีอุปกรณ์อย่างนั้นนะอืม
ใช่
ชีวิตวันๆทำอะไรบ้าง
ก็ตอนเช้าไปซ้อมไปสอนตอนเย็นไปซ้อม
ครับ
ตอนกลางวันก็ดูแลทำความสะอาดบ้านทำ
อ่าฮะ
ดูแลเหมือนในบ้านเราทุกอย่างเลี้ยงหมาให้อาหารสุนัข
อืม อืม แล้วนักยูโดทำอะไรบ้าง
ไปสอนค่ะไปทำงานตอนกลางวัน <laughs> ไปสอนกลับกลับมาก็มี
<laughs> ไปสอน
I love you อะไรอย่างเงี้ย
<coughs> อ๋อมี I love you ติดไปด้วยแหมจริงๆเลยแหมนะน่าอิจฉา <coughs> นอกจาก เทคอาคาราเต้โดแล้วปุ้ยดูกีฬาอย่างอื่นบ้างไหม
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าอย่างแฟนเขาก็ชอบดูบอล
ครับ
แล้วก็เวลาคนไทยเชียร์เอ่อแข่งกีฬาอะไรก็จะดูโทรทัศน์เชียร์วอลเลย์บอลแบดน้องนกอะไรเงี้ย
ครับ อืมเม
เออน้องเมย์
อ่าเมอัสนกอ่าได้เฮกันที่บอกแฟนดูบอลแฟนเป็นทีมแฟนทีมอะไร
<laughs> ขอโทษ ค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่มีเพราะว่าเพราะเขาอยู่ที่อังกฤษเขาบอกไม่ได้ว่าว่าว่าเชียร์ทีมอะไรเดี๋ยวโดน
ไม่มีคือดูได้หมด เดี๋ยวโดนใช่ไหมไปอยู่เมืองนี้แต่ชอบอีกทีมนึงเดี๋ยวยุ่งเลย
ใช่ ใช่เขาบอกว่าพูดไม่ได้เลยเขาดูได้ทุกทีมอะไรเงี้ย
อ๋อดูได้ทุกทีมแล้วน้องปุ้ยอ่ะ
แม้กระทั่งตอนนี้ปุ้ยก็ยังไม่รู้ว่าเขาชอบทีมอะไร
ไม่รู้ว่าชอบอะไรแล้วปุ้ยชอบทีมอะไร
ปุ้ยปุ้ยไม่รู้ไม่ค่อยดูบอลนะ
ไม่เคยดูใช่ไหมอ่าก็เป็นเรื่องของผู้หญิงนะครับไม่ค่อยได้ดูกันสุดท้ายอยากฝากอะไรกับแฟนกีฬาชาวไทยบ้าง
ก็ ผลงาน หลักๆนี้ก็จะเป็นซีเกมที่ประเทศไทยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยช่วยเชียร์นักกีฬาไทยแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อที่จะไปเอาเหรียญทองในพม่าด้วยเพราะว่าพม่าก็ใช้ย่อยเหมือนกันครั้งนี้เขาก็
ครับ
อยากจะเอาเหมือนกันเพราะว่าเราไปพีซีเกมมา
อืม
ก็เต็มที่เลยค่ะ
อืม
โกง
<laughs>
<laughs> ก็จะพยายามค่ะ
ครับก็เอาใจช่วยนะครับน้องปุ้ยยานิสาต่อรัตนวัฒนานะครับนัก คาราเต้โดทีมชาติไทยนะครับเห็นสวยอย่างนี้แต่ว่าบอกตรงว่าถ้าอยู่บนเวทีนี่คนละเรื่องเลยนะวันนี้คนเป็นข่าวหมดเวลาเพียงเท่านี้ครับผมและน้องปุ้ยต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ ขอบคุณมากจ้าปุ้ยอ่า
สวัสดีค่ะ